สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็มาดูพระยามว่างนะครับกับเก่งคลองขวาง นับเป็น EP ที่2นะครับรายนี้จะเป็น อาจารย์ฝั้นนะครับอาจารย์โลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันใครเข้ามาแล้วรบกวนแชร์ให้ก่อนนะครับใครที่ติดตามทาง YouTube นะครับก็อย่าลืมนะครับกด ติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยว ใครมีอะไรสอบถามนะครับก็ระหว่างไลฟ์ก็สอบถามเข้ามาได้แล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะนำอาจารย์ฝั้นนะครับอาจารย์โลรุ่น3กับ4นะมาให้พิจารณากันนะครับว่า เขาดูกันยังไงนะครับจุดจ่ายตังค์ของเซียนนะครับ เดี๋ยวรอสมาชิกสักครู่หนึ่งนะครับ นับสำหรับท่านใดที่มีพระนะครับอยากจะสอบถาม นะครับหรืออยากจะแบ่งปันนะครับให้อาจารย์เก่งก็สามารถแอดไลน์นะครับ ID Line @keng333 ถ่ายรูปชัดๆนะครับพร้อมเบอร์โทรนะครับส่งมาได้เลย นะครับถ้าผมสนใจผมจะติดต่อกลับนะครับ นะครับท่านใดยังไม่มี Line แอดไลน์ทิ้งไว้ก่อนเลยนะครับรับรองว่ามีประโยชน์นะครับเดี๋ยววันนี้มาดูพระยามว่างกับอาจารย์เก่งกันนะครับ นะครับเดี๋ยวทักทายกันก่อนนะครับก่อนที่จะ มาดูเหรียญนะครับ เนี่ยใครมีอะไรสอบถามนะครับก็สอบถามเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็ผมนั่งอยู่สำนักงานนะครับ อยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับขาเข้าอยู่ก่อนถึงห้างเดอะมอลล์บางแค ประมาณ2กิโลนะครับ เปิดจันทร์ถึงเสาร์นะตั้งแต่ 10 โมงถึง6โมงเย็นไทยสะดวกเดินทางมาก็แวะมานะครับ ใครเข้ามารบกวนแชร์ให้ก่อนนะแชร์ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอแชร์ นะของผมก่อน นะสวัสดีนะครับเดี๋ยวก็กลับกล้องเลยดีกว่าเพื่อความรวดเร็วนะครับ ในวันนี้เดี๋ยวมาดูอาจารย์ฝั้นกันนะครับ ท่านใดมีนะครับแบบที่ในรูปไหมนะครับถ้ามีอาจารย์เก่งรับเช่าหลักแสนนะถ้าสวยๆนะครับ นะครับ ดูไว้นะเผื่อท่านใดมีอยู่ที่บ้านนะครับ นะครับถ้าเป็นรุ่นแรกเป็นล้านนะครับถ้าเป็นรุ่นแรกเดี๋ยวเบื้องต้นเรามาดูกันนะครับนะครับ อ๋อสมเด็จเลยฮะเดี๋ยวต้องสักพักหนึ่งนะ <laughs> เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะหยิบให้ดูนะครับ วันนี้มาดูอาจารย์ฝั้นกันก่อนนะครับ สำหรับเหรียญอาจารย์ฝั้นนะครับที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ นะครับจะเป็นเหรียญรูปไข่หันข้าง นะครับหลายคนก็คงจะ เคยเห็นผ่านตากันบ้างแล้ว นะครับ เหรียญอาจารย์ฝั้นเนี่ยมีด้วยสร้างด้วยกันหลายรุ่นนะครับ100 กว่ารุ่นตั้งแต่รุ่นแรกยันรุ่น120นะครับ เนี่ยมีสร้างตั้งแต่ระหว่างพ.ศ.
2507 นะครับรุ่นแรกยันถึง 2519 นะครับรุ่นสุดท้าย นับจำนวน100 กว่ารุ่นนะครับ ก็ แยกแยะ ต่างกันไปนะครับตามรุ่น รุ่นแรกก็สนนราคาหลักล้านนะครับถัดลงมาก็รุ่น2รุ่น3ก็หลักแสน นะครับจนถึงรุ่นสุดท้ายก็แยกแยะกันไป นะครับแต่วันนี้ผมนำรุ่น3กับรุ่น4มาให้ท่านดูนะครับ นะครับซึ่งรุ่น1ถึง7จะใช้บล็อกหน้าบล็อกเดียวกัน นะครับเดี๋ยวผมจะชี้ตำหนิด้านหน้าทีเดียวเลยนะครับใช้ได้ตั้งแต่รุ่น1ถึงรุ่น7เพราะว่าใช้บล็อกหน้าบล็อกเดียวกัน ต่างที่ความคมชัดเท่านั้นเองนะครับ นะครับถ้าเป็นรุ่น1ก็จะชัดกว่ารุ่น7นะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเหรียญอาจารย์ฝั้นนะครับนะครับ ดูกันยังไงนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น3นี่ด้านหลังจะเขียนว่ารุ่น3ชัดเจนนะครับสร้างในปีพ.ศ. 2508นะครับถัดจากรุ่นแรก1ปีนะครับรุ่น1กับรุ่น2สร้างปี07รุ่น3สร้างปี08นะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการดูกันนะครับใครเข้ามาแล้วติดตามอย่าลืม กดแชร์ให้ก่อนนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับจะได้ เขาเรียกว่า เก็บความรู้ไว้นะเผื่อวันหนึ่งท่านไม่เจอ อาจจะนับ ได้เงินหลักแสนเข้ากระเป๋าง่ายๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับอันดับแรกนะครับที่ผมจะ ให้ทุกท่านได้ดูนะครับอันดับแรกคือความคมชัด เห็นไหมโอ้โหนะครับพระแท้ก็คมมาก นะครับเดี๋ยวจะไล่มาเลยนะตั้งแต่ด้านบนนะด้านหน้านะครับด้านบน ลักษณะตรงหูเหรียญเนี่ยนะครับขอบเห็นไหม นับจะเป็น เส้นนูนๆนะครับคล้ายสันเขื่อนเลยเนี่ยนะครับที่นูนๆขึ้นมาเนี่ยนะเป็นขอบพิมพ์นะครับ นี่นะครับ นูนตั้งชันเลยนะครับ นะครับ นะครับขอบเหรียญ นะครับขอบเหรียญลักษณะขอบเหรียญเนี่ยนะครับ นับที่เป็นสันเนี่ย จะมีเส้นวิ่งนะคมๆนะครับเห็นไหม นะครับตามขอบพิมพ์เนี่ย ที่เป็นเส้นนูนๆเนี่ย จะมี ให้เราเห็นนะครับ บ้าง นะครับ เห็นไหมจะมีเส้นๆนะฮะความคมชัดเนี่ยสำคัญในการดูเหรียญ ไม่ว่าจะเหรียญอะไรก็แล้วแต่นะครับความคมชัดนี่สำคัญมาก นะครับส่วนถัดลงมานะครับเป็นใบหน้า หลวงพ่อเห็นไหมมิติ การแกะเหมือนมีชีวิตเลย นี่นะไม่ตั้งแต่ นับเส้นหน้าผากนับดวงตา โดยเฉพาะหางตาด้านซ้ายหลวงพ่อเนี่ยนะครับ นี่นะปลายหางตานี่เขาจะยาวมากเลยนะครับ นี่นะครับยาวมาถึง ขมับเลย นะแล้วมีมิตินะครับแลดูมีมิติเห็นไหมนี่นะครับ นับสังเกตใบหน้าให้ดีแล้วกันนะใบหน้าท่านจะสวยงามเห็นไหม แกะเหมือนมีชีวิตนะครับ นะแต่ถ้าเก๊นี่อาจจะหน้าเด๋อ นะครับสวัสดีน้องโดดอนเมืองด้วยนะครับนี่นะครับ แล้วมาดูลายผมเห็นไหมนะครับลักษณะลายผมของหลวงพ่อเนี่ย นะครับจะเป็นเม็ดเม็ดคมๆนะครับเหมือนเม็ดทรายคมๆนะครับคมมากเห็นไหมนี่นะครับ เป็นเม็ดทรายคมๆเลยนะครับ ถัดลงมาเป็นใบหู เห็นไหมเห็นใบหูไหมความคมชัดล่องลึกเป็นแอ่งเหมือนแอ่งเลยนะครับในใบหูนี่จะเหมือนแอ่งเลย นะครับลักษณะการ แกะใบหูเห็นไหมความมิตินะเป็นสามมิติเลยนะครับ นี่นะจุดที่เราจะต้องสังเกตนะครับ นะครับถัดเราลงมานะครับตำหนิสำคัญ นี่นะครับใต้คาง เห็นไหมใต้คางนี่นะครับจะมีเส้นแตกนะครับยื่นออกมา ชัดๆเลยนะยิ่งรุ่นแรกยิ่งต้องเห็นชัดนะ นะครับถ้ารุ่นต่อไปที่ ถัดลงมาก็จะ ค่อยๆจางลงนะครับแต่ละรุ่นแรกๆจะชัดมาก นะครับรุ่น1 ถึง 7จะใช้บล็อกเดียวกันสังเกตดูตำหนิเหมือนกันเดะนะครับต่างจากคมชัดเท่านั้นเองนะครับรุ่นแรกจะชัดกว่ารุ่นท้ายๆนะครับนี่นะครับคางแตกเห็นไหม นะครับเราจะมีเส้นสายฝนเห็นไหม 4-5 เส้นเนี่ยตรงบริเวณหน้าท่านเนี่ยนะครับคมๆเลย นี่นะครับเส้นสายฝนที่สำคัญนะ เวลาเล่นเหรียญเนี่ยนะครับความตึงนะครับของผิวเห็นไหมตึงมากนะครับ นะครับแทบจะเห็นประกายรัศมีเลยเนี่ยตึงๆชัดๆเป็นผิวกระจกเลยนะครับ ใครคิดว่าคลิปนี้มีความรู้นะครับอยากแบ่งปันก็รบกวนแชร์คนละ1แชร์นะครับเพื่อให้เป็นความรู้นะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับใน YouTube ด้วยนะครับ ช่องเก่งของขวาง FC นะครับ นะครับแล้วก็อย่าลืม กด Subscribe ให้ด้วยนะกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ใครที่ดูทาง YouTube นะเดี๋ยวผมจะนำคลิปนี้ไปลง YouTube ด้วยนะครับ นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับมาดูที่ด้านท้ายทอยหลวงพ่อ นะครับจะมีเหมือนเส้นเสาอากาศ เห็นไหมวิ่งยาวๆเลยนะครับเส้นเสาอากาศชัดๆเห็นไหมมีหลายเส้นเหมือนกันนะนี่นะครับความคมชัดเห็นไหมมีหลายเส้นเลย นะครับ มีใครมีข้อสงสัยนะครับอยากสอบถามก็ add ไลน์ นะหรือจะทางข้อความเพจก็ได้นะครับ @keng33 นะ ID ไลน์ผมนะครับ นะครับถัดลงมานะเป็นริ้วจีวร เห็นไหมริ้วจีวรนะครับจีวรก็จะมีเส้นสายความคมชัด นะให้เราเห็นนะครับ นี่นะผิวพรรณจุดที่เราจะต้องสังเกต นี่นะครับ ถัดลงมาอีกหน่อยนะครับจะเป็น ตัวหนังสือนะครับพระอาจารย์ฝั้นอาจารย์โล เห็นไหม นะครับตรงออ่างนะครับหน้าออ่างเห็นไหมจะมี เส้นขีดนะครับอยู่หนึ่งเส้น นี่นะครับหน้าออ่างนะครับเส้นติดเฉียงเฉียงนะครับเห็นชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับผิวเขาจะนี่นะครับรมดำจะอมลุ้งๆม่วงๆนะครับถ้าเป็นผิวเดิมผิวจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยสังเกตความคมชัดเนี่ยเป็นหลักนะครับในการเล่นเหรียญ จุดที่เราจะต้องสังเกตนะคือธรรมชาติความคมชัดผิว รมดำนะครับ นะครับเขาเป็นยังไง ที่เราจะต้องศึกษานะครับ ใครคิด นะครับ ใครคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ช่วยกดไลค์กดหัวใจให้ด้วยนะครับ นี่นะครับด้านหน้านะครับตั้งแต่1ถึงรุ่น1ถึงรุ่น7นะวิธีการดูเหมือนกัน นะแค่ความคมชัดจะแตกต่างกันบ้างนะครับเท่านั้นเอง เห็นไหมอันนี้เป็น EP ที่2นะเดี๋ยวผมจะ นับ ไลฟ์เรื่อยๆนะครับจะบันทึกเทปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆวันไหนถ้าได้พระอะไรเข้ามาใหม่นะครับผมจะนำมาไลฟ์ให้ FC ได้ศึกษากันนะครับ นี่นะอันนี้คือรุ่น3นับด้านหน้าเห็นแล้วนะทุกคนเข้าใจแล้วนะถึงความคมชัดนะครับเส้นสาย นะครับ เม็ดพระศก หูนะครับเส้นเสาอากาศ ด้านหลังนะทางท้ายทอยเนี่ยนะครับความคมชัด นี่จุดที่สังเกตนะครับ ถัดลงมาด้านหลังด้านหลังนี่จะ นับแต่ละรุ่นก็แตกต่างกันไปนะครับ อันนี้เป็นเหรียญรุ่น3นะครับรุ่น1ถึง5ด้านหลังจะเขียนชื่อเลยนะว่ารุ่นไหนนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น6กับ7จะเป็นหลังยัน อันนี้เป็นรุ่น3เขียนไว้ชัดเจนนะครับสร้างในปี2508เรามาไล่ดูด้านบนนะครับ ตั้งแต่หูเจาะ เห็นไหมลักษณะหูเจาะเนี่ย นะครับเขาจะเป็นรูเจาะเล็กๆปิ้นๆนะครับ บางอันนี้จะเห็นเจาะกินเข้ามาถึงขอบเหรียญเลยเห็นไหมนี่อันนี้จะกินเข้ามาถึงขอบเหรียญนิดนึง นะครับสังเกตเห็นไหมจะกินขอบเหรียญเข้ามานะครับสังเกตที่พื้นเห็นไหมโอ้โหเส้นเสี้ยนเยอะมากนะครับเสี้ยนเขาจะเยอะมาก รอยแกะบล็อกพาดนะครับตามตัวหนังสือเนี่ยนะครับ จะมีรอยแตกนิดๆหน่อยๆนะครับเห็นไหมแทบทุกตัวนะครับตัวหนังสือแทบจะจมลงไปในเนื้อพระเลยเห็นไหม การแกะบล็อกของเขานะครับ เห็นนะครับขอบจะเป็นเส้นลวด ตั้งปิ้นๆนะครับจุดสังเกตที่เราจะต้องให้สังเกตนะครับ นะครับเดี๋ยวเราถัดลงมานะวิธีการดูนี่ นะครับส่วนใหญ่ถ้าตะแคงเหรียญเนี่ยจะเห็นชัดกว่านะครับ ถ้าตะแคงแบบที่ผมตะแคงเนี่ยแนวนอนแบบเนี้ย แล้วนะจะเห็นรอยลักษณะเสี้ยนเห็นไหมเสี้ยนสายฝนที่วิ่งทะลุตามตัวหนังสือ นี่นะครับจุดสังเกตนะจะเห็นเนี่ยนะทะลุตัวหนังสือนะครับ ให้เราเห็นเลย เห็นไหมไม่ว่าจะเป็นตัว เห็นไหม ทุกตัวแทบทุกตัวนะจะมีลักษณะเสี้ยนทะลุทะลวงเลย นี่นะครับสำคัญนะ นะครับ ผิวก็สำคัญในการที่เราจะดู นะครับ ถัดลงมานะครับนับตรงเลข5นะครับจะมีเส้นแตก นะครับไปทะลุตัวพอพานนะครับแล้วเส้นแตกเฉียงขึ้นไป นะเป็นกากบาทเลยนะตรงนี้นะครับเลข5ไปทะลุพอพาน นะครับอันนี้เป็นตำหนิของรุ่น3นี่นะครับรอเรือมีเส้นแตกเห็นไหมรอเรือนะครับคำว่าสมพรเนี่ย เส้นแตกวิ่งไปถึงเลข0นี่นะครับ นี่นะครับ รอยแกะพาดเขาเยอะมากเห็นไหมตัวนอนหนูตัว คอควายนะครับมีเส้นแตก ผิวๆเลยเห็นไหมความคมชัด เนี่ยสำคัญให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ ใครคิดว่ามีประโยชน์นะด้วยช่วยแชร์นิดหนึ่งนี่นะครับขอบข้างเห็นไหมนะครับการปั๊มนะครับจะมีรอยปิ้น นะครับให้เราเห็นบ้างตามขอบ นี่นะครับจะมีรอยปิ้น นะครับใครมีข้อสงสัยสอบถามนะครับหรืออยากจะ นำภาพมาแบ่งปันนะครับ add ไลน์เลยนะ @keng33 นะครับหรือทางข้อความเพจก็ได้นะ ส่งมาได้ตลอดไม่ต้องเกรงใจนะครับอย่าลืมเบอร์โทรด้วยนะ ใครมีแบบนี้อาจารย์เก่งรับเช่าเป็นแสนนะถ้าสวยๆดำๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นรุ่น3นี่นะครับเสี้ยนสายคมชัดมาก เห็นไหม นะครับ ต่อไปมาดูตัวตัดกันบ้างนะครับ นี่นะครับตัวตัดเห็นไหม นี่นะครับแล้วการตัดของเขาเนี่ยจะตัดไม่เต็มมีดนะคือตัดไม่สุดนะครับตัดไปประมาณ 70-80% แล้วก็จะมีรอยคล้ายๆรอยฉีกนะครับเป็นรอยขรุขระขรุขระแบบนี้นะครับถ้าตัดสุดอันตราย นะครับคือตัดจากซ้ายไปขวาเลยอย่างเงี้ย อันนั้นอันตรายนะครับอาจจะตัดประมาณเนี้ยตัด เต็มบ้างไม่เต็มบ้างนะครับนี่คือธรรมชาติของเหรียญที่สร้างหลังปี 2500 นะครับที่มีตัวตัดนะครับ จะมีรอยกินลงไปในเนื้อเห็นไหมเนี่ยเป็นร่องลึกน่องนูน นี่นะบางอันจะลึกเข้าไปในเนื้อนะครับบางอันก็จะนูน นี่นะครับจุดที่เราจะสังเกตนะรอยตัดข้างนี่สำคัญนะครับ นะครับนี่ให้ดูทั้งสองฝั่ง เห็นไหม นี่นะครับจะเต็มบ้างไม่เต็มบ้างนะครับถ้าเหมือนกันทั้งอันนี้อันตรายนะครับเรียกว่าจะตัดขาดเสมอกันทั้งหมดอันตรายแบบนั้นอันตราย นะครับจะตัดแบบนี้นะธรรมชาติของเหรียญหลัง 2500 นะครับ นี่ก็ ถือว่า นะเป็นตำหนิในการดูเหรียญรุ่น3แบบนี้สวยๆนะครับค่านิยมหลักแสนต้นๆขึ้นไปนะครับเผื่อบ้านใครมีนะแบบนี้นะครับลองดูนะครับสวยๆติดต่อ หาอาจารย์เก่งได้นะครับ นะครับสวยๆก็รับเช่าเป็นแสน อันนี้นะครับสำหรับเหรียญรุ่น3ถัดลงมาเดี๋ยวเรามาดูรุ่น4กันบ้าง เมื่อกี้อย่างที่อธิบายนะครับว่า รุ่น1 ถึง 7นะครับด้านหน้าตำหนิเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับนี่ตำหนิเหมือนกันเดะเห็นไหมคางแตกเห็นไหม นะครับแต่จะตื้นกว่าเท่านั้นเองนะเพราะว่า นะครับ เอานำบล็อกเก่ามาปั๊มใหม่นะครับทำให้รายละเอียดหลายๆอย่างมันตื้นลงไปนะครับ นะครับหรือปั๊มจำนวนมากขึ้นนะก็ทำให้บล็อกนะครับ ความคมชัดมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับนะครับผมจะไล่แต่ด้านบนเห็นไหมเป็นขอบเป็นสันเขื่อนเลยเห็นไหมนี่นับเหมือนกันเหมือนกับรุ่น3เดะเลยนะครับขอบเป็นสันเขื่อนนะครับ นี่นับขอบด้านบนเนี่ยนับสามเหลี่ยมเนี่ย นี่ที่จะสังเกตไล่ลงมานะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกตำหนิเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับตั้งแต่รุ่น4ขึ้นไปเนี่ยนะครับ1 ถึง 3จะไม่มี4 5 6จะมีนะครับก็คือตรงศีรษะหลวงพ่อเนี่ยจะมีเส้นแตกนูนๆนี่นะครับขึ้นไปเห็นไหม นะครับตำหนินี้นะครับจะเกิดขึ้นตั้งแต่รุ่น4 5 6 7 1 ถึง 3จะไม่มีเดี๋ยวผมจะให้ดูรุ่น3นะครับเห็นรุ่น3เห็นไหมรุ่น3ยังไม่มีเห็นไหม รอยเส้นแตกเหนือหัวเหนือศีรษะหลวงพ่อเนี่ยจะมีตั้งแต่รุ่น4นะครับ นะเป็นตำหนิที่เกิดขึ้นใหม่เห็นไหมหลังจากรุ่น4ไปแล้วนะครับ ส่วนตำหนิอย่างอื่นก็เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น นับคางแตก เส้นสายฝนด้านหน้านะครับ นับหางตา เม็ดพระศก เห็นไหมเป็นเม็ดเม็ดเหมือนทรายร่องใบหูเหมือนกันนะครับ นะครับเส้นเสาอากาศตรงท้ายทอยก็เหมือนกันเห็นไหม นะครับ แต่พิเศษตรงที่ว่ารุ่น4เนี่ยจะมีเนื้อบาก้าด้วย นะครับเนื้อบาก้าจะมีเฉพาะรุ่น1กับรุ่น4รุ่นอื่นจะเป็นเนื้อทองแดงทั้งหมดนะครับ นะครับ ส่วน ราคานะครับเนื้อบาก้านี่จะค่อนข้างจะ ราคาสูงกว่าทองแดง นะครับค่านิยมก็หลักแสนนะครับอาจจะหลายๆแสนนะเพราะว่าจำนวนการสร้างน้อยนะเนื้อบาก้าตามประวัติเขาว่าสร้างแค่100 เหรียญนะ นะครับรุ่น4เนื้อบาก้านะครับสร้าง100 เหรียญ นี่นะครับสร้างในปี2508นี่เขียนไว้เลยนะครับ2508เขียนว่ารุ่น4เห็นไหมเนี่ยรุ่น4ปี2508นะครับ สร้างถัดจากรุ่น3มา1ปี เห็นไหมเดี๋ยวมาอธิบายด้านหลังกันนะครับ มาดูต่อนะครับอันนี้เป็นจีวรหลวงพ่อนะครับที่ลูกศิษย์เขาแปะไว้นะครับนี่นะครับจีวรเดิมๆของหลวงพ่อเลยนะครับ นะครับเรามาไล่ดูนะครับอาจารย์ฝั้นเห็นไหม นี่นะครับอันนี้นะครับเส้นแตกตรงหน้าออ่างหายไปแล้วนะครับ เนื่องจากมันตื้นลงนะครับมันตื้น นะตั้งแต่รุ่น4ไปนี่จะตื้นนะจะตื้นลงไปจากรุ่น3พอสมควรนะครับ นะครับแต่ตำหนิเหมือนกันหมดนะครับต่างกันที่ความคมชัดนะครับ นะครับยิ่งปั๊มไปเรื่อยๆนะครับความคมก็ยิ่งจะน้อยลงเพราะใช้ บล็อกเดิม นะครับอันนี้เป็นตำหนิด้านหน้านะครับที่เหมือนกับรุ่น3เดะเลยนะครับ เรามาดูรุ่น นับด้านหลังรุ่น4กันนะครับ จะออกที่วัดป่าภูธรพิทักษ์นะครับ จังหวัดสกลนครนะครับรุ่นนี้จะไปออกที่วัดป่านะครับ ภูธรพิทักษ์ นะครับศิษย์ทอนะครับสร้างถวายนะครับเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่จะเป็นศิษย์ทอสร้างถวายแทบทุกรุ่นนะครับ นะครับเนื้อปากก้านะครับสร้างแค่100 เหรียญ นะครับใครมีแบบนี้รับเช่าหลายแสนนะถ้าสวยๆนะจ๊ะ นะครับหูเจาะเห็นไหมปิ้นๆนะครับ นะครับรุ่น4นี่จะต่างจากรุ่น3แล้วเพราะว่าขอบนะครับรุ่น3จะเห็นขอบเห็นไหม นะครับแต่รุ่น4จะขอบจะตื้นแล้วนะครับจะไม่ค่อยเห็นขอบที่พาดมาใต้หูนี่จะไม่ค่อยเห็นละนะครับเพราะรุ่น4จะไม่มีละ นะครับ นะครับรายละเอียดอย่างที่อธิบายนะครับเส้นสายนี่สำคัญ เดี๋ยวผมจะดูเส้นสายนะคอมเมนต์ไหนไม่เห็นต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าคอมเมนต์ปิดกั้นนะครับช่วงนี้ Facebook ปิดกั้นนะครับ นะครับอย่าลืมติดตามที่ YouTube ด้วยนะครับ นี่นะครับเส้นแตกคมๆเห็นไหมนะครับเหนือ นับหน้าพอพานหลังรอเรือระหว่างนะครับระหว่างรอเรือกับพอพานนะครับอาจจะเห็นเส้นแตกคมๆเลย นี่นะครับทะลุมาเลยนะครับตรงกลาง นี่นะครับเราไล่ลงไปนะครับไล่ลงไปมีตรงไหนอีกนะครับ นะครับ แต่สำคัญคือความคมชัดต้อง ที่เราจะต้องสังเกตนะครับ ที่พื้น ผิวพรรณนี่นะธรรมชาตินะผิวอวกาศนะครับ นะผิวก็จะเป็น ซาๆแบบนี้นะครับไม่เรียบตึงเท่าไหร่นะครับ ถ้าเรียบตึงอันตราย นี่นะครับขอบ นะครับตัวมีเส้นซ้อนใต้ขอบเหรียญนิดนึงเห็นไหมมีเส้นนะครับเส้นแซมอยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้เป็นเหรียญรุ่น4นะครับมีสร้างเนื้อทองแดงกับอัลปาก้านะครับทองแดงนะครับอัลปาก้าจะสร้างน้อย นะครับมาดูตัวตัดกันนะครับด้านหลังมีใครสงสัยอะไรไหมนะครับ นี่นะครับ แล้ว ยันจะขยื่นขยื่นสังเกตเห็นไหมปั๊มซ้อนขยื่นขยื่นนะขยับขยับ นี่นะครับจุดที่เราจะสังเกตนะรุ่น4ก็จะเป็นแบบนี้นะครับปั๊มซ้อนขยื่นขยื่นนะตัวลักษณะยันเนี่ย นะครับ ตัวตัด นี่นะครับตัวตัดอย่างที่บอกอธิบายเห็นไหมตัดสุดบ้างไม่สุดบ้างนี่คือธรรมชาติเห็นไหม นี่นะครับตัดครึ่งหนึ่งฉีกครึ่งหนึ่ง นะครับพอถัดมาตรงนี้ตัดเต็ม ตรงนี้ตัด 80% ตรงนี้ 70% แล้วแต่นะครับ นะครับจะเป็นร่องลึกบ้างนูนบ้าง นี่คือธรรมชาตินะคือตัดไม่เหมือนกันทั้งอันเห็นไหมเต็มบ้างไม่เต็มบ้างนะครับ แล้วจะจุดสำคัญนี่ตรงนี้นะครับอยู่ตั้งข้างล่าง เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่นะครับข้างล่าง นี่นะครับตรงนี้จะมีติ่ง นี่นะครับจะเป็นเนื้อเกินนะตรงนี้นะตรงบริเวณสัก5 นาฬิกาเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับ นี่จะมีตัวตัดคล้ายๆเป็นก้อนนูนๆนี่ตรงนี้นะครับ จะมีทุกเหรียญนี่นะเป็นก้อนนี่นะที่ผมจะให้ดูนะเป็นก้อนนูนๆขึ้นมาเห็นไหมบริเวณ5 นาฬิกา เป็นตำหนินะครับ นะครับขอบคุณนะครับสำหรับทุกกำลังใจนะครับเดี๋ยวว่างๆอาจารย์เก่งก็ นะครับจะมาไลฟ์ชมพระยามว่างกันนะครับในช่วงบ่ายๆนะครับอันนี้เป็น EP ที่2เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันนะเดี๋ยวอาจารย์เก่งก็จะ เอามาไลฟ์ให้ดูกันนะครับบางคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะต้องขออภัยด้วยนะครับใครที่คอมเมนต์มานะครับเราไม่เห็นนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับ มีใครมีอะไรสอบถามก็รบกวนนะครับ จะทักทางข้อความเพจหรือไลน์ก็ได้นะครับหรือใครมีพระอยากจะแบ่งปันให้อาจารย์เก่งนะ อาจารย์เก่งยินดีรับเช่าในราคาที่เหมาะสมนะครับ สำหรับใครมีแบบนี้นะครับอาจารย์เก่งรับเช่าหลักแสน นะครับ 3-4 แสนขึ้นนะถ้าสวยๆจัดๆนะครับ เรทอยู่แถวๆนี้นะ นะครับดูไว้แบบนี้จะหายากนะครับสร้างน้อยกว่ารุ่นแรกด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าตามประวัติเขาสร้าง100 เหรียญ นะครับแต่ถ้ารุ่นแรกเนี่ยสร้าง200 กว่าเหรียญนะครับ นะครับคลิปนี้จะเป็นอาจารย์ฝั้น นะครับ ใครที่ติดตามทาง YouTube นะครับก็อย่าลืมนะ เก่งคลองขวาง FC นะครับอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าดูใน YouTube นะ แต่ถ้าดูในเฟซก็ช่วยแชร์กันด้วยนะครับ นะครับก็วันนี้ก็เบื้องต้นนะครับก็ นำอาจารย์ฝั้น รุ่น3กับ4มาให้ดูนะครับเพราะว่ารุ่นแรกกับรุ่น2หายากมากนะครับ นะครับโอเคนะครับ นะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับก็คงมีประโยชน์นะครับกับหลายๆท่านไม่มากก็น้อยนะครับ กดติดตามเพจนี้ไว้นะครับรับรองว่าเพจนี้มีประโยชน์นะครับท่านใดมีคำถามนะครับมีพระอยากจะให้อาจารย์เก่งดูนะครับ จะเดินทางมาที่สำนักงานก็ได้นะครับจะได้ดูกันให้ชัดเจนนะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกมานะครับก็ส่งรูปเบื้องต้นมาประเมินก่อน นะครับ ก็ติดตามกันไว้นะครับเดี๋ยว EP ต่อไปจะเป็นพระอะไร เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกการแชร์ นะครับคอมเมนต์ไหนไม่เห็นต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวติดตามกันไลฟ์หน้านะครับ นะครับ EP หน้านะครับ EP ต่อไปจะเป็นอะไรนะวันนี้อาจารย์เก่งขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ